ตอนนี้เราอยู่ที่วัดสันติวนารามฮะ อยู่ใกล้ๆกับพิพิธภัณฑ์บ้านเชียงนั่นแหละครับ ห่างมาประมาณเจ็ดกิโลนะฮะ วัดนี้มันมีทีเด็ดอะไรใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูครับผม
ถึงแล้วครับวัดไม่ใหญ่นะฮะ อุโบสถกลางน้ำครับนี่สวยมากๆเลยนะครับผมอยู่กลางน้ำจริงๆฮะ เข้าไปกันเลยครับ โดยอุโบสถเขาสร้างออกแบบมาให้เหมือนกับดอกบัวนะครับผม
เข้าไปข้างในฮะ เดินเข้ามาอากาศเย็นนะฮะ มีลมอยู่ตลอดฮะ เดี๋ยวไปดูข้างในฮะว่าจะสวยแค่ไหนครับ
ถึงแล้วครับด้านในครับโอ้โหใหญ่มากๆเลยนะครับผม พุทธศิลป์สวยงามฮะ มาถึงแล้วก็ไหว้พระกันหน่อยดีกว่าครับ ส่วนใครที่อยากทำบุญก็มาตรงนี้ได้เลยครับ ไหว้พระเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถมาให้อาหารปลาได้ด้วยนะครับ จบแล้วครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ช่อง Just Travel ด้วยนะครับ เจอใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ